ไฟได้นะครับส่งข้อความมาที่ สี่แปดสามแปดหนึ่งหกหก สี่แปดสามแปดหนึ่งหกหก ดัชนีบัตรเข้าสวนน้ำวานานาว่าหัวหินนะครับยี่สิบรางวัลท่านละ
มาเยอะๆนะครับข้อความที่เบอร์ใจแล้วก็ส่งข้อความกันครับแหม ยกนี้โอ้โหฟันแรกฟันศอกกันฟันศอกขวา
เอาละครับเจอซ้ายของน้องโอครับอัปเปอร์คัต น้องโอเดินไม่หยุดครับฟันศอกขวาครับน้องโอครับ อ่าเจอนักเลงว่าน้องโอนะชวนทะเลาะใน อุ้ยแทงซ้ายสวยครับลีโอซ้ายอีกทีนึงอ้าวโดนเหมือนกันครับน้องโออ้าวอ่า
อย่ายุบให้เห็นครับ โอ้โหไอ้อย่ายุบให้อย่ายุบให้เห็นครับ
เอาละครับ ลุยครับลีโอครับแม่น้องโอไปพลาดเจอเจอเข่ายัดไส้นะครับ
โอ้โห
โอ้ยเจอก็ไปเจอดักศอกซ้ายอีก
แหมถือว่าวิบากกรรมครับชุดเมื่อกี้นี้เยอะเลยนะครับน้องโอ
โอ้แตกด้วยครับ
ครับ
โอ้เจอแข้งครับโอ้โห
แตกสองแผลครับลูกจะบอกทั้งหัวและหางคิ้วครับ
เอาละครับชุดใหญ่แล้วครับโยโอ้ยแข้งซ้ายครับแม่เอาหลังเท้าแนบแก้มครับ
แกบอกว่าแกไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะฮะลีโอเนี่ย
โอ้ยัดไส้อีกแล้วครับลีโอ
ลีโอเป็นทีแกเพชรฆาตจริงๆ
คือน้องโอนี่ชวนทะเลาะด้วยเข่านะครับแต่ว่าตัวเองนี่ทำดีมาสองยกครับยกนี้มาพลาดครับโอ้เจอศอกครับ ยัดไส้ครับ โอ้กรรมการถาวรครับต้องแยกออกมาครับ ซึมไปเลยครับ เจ้าโอ
ก็ช็อตเลยนะฮะยกสุดท้ายในยกที่สามเนี่ยน้องโอนี่แบบ โดนไปเยอะครับ โอ้ย
อ่าแล้วครับเจอแข้งอีกแล้วครับ โอ้โหนี่ครับเล่นลำตัวเลยครับ
เห็นจุดอ่อนคู่ต่อสู้แล้วครับลำตัวครับ
ลีโอก็พูดภาษาไทยได้นะครับน้องโอฟังรู้เรื่องแน่นอนครับ
โอ้ ขโมยกันนะครับบนเวที ดูภาพช้าครับโอ้โหนี่
ดูภาพช้าๆใน ยกสามฮะ คุณสมจิต
โดนต่อยลำตัวไปยุบครับมียุบหน่อยแล้วก็โดนนี่ครับทั้งศอกศอกซ้ายและศอกขวา โอ้โหมาโอ้โหนี่ทัดมาลานี่ เข้าที่ปลายคิ้วพอดีเตะขวาแนบ
ในด้านของเจ้าน้องโอ๊ตลาววิชั่นครับเดี๋ยวเราไปพักเคารพธงชาติกันแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมาครับ
ครับ